อยู่กับพี่เหม็นจังซีลอนนะครับไพฑูรย์ชุติมากรกุลนายกสมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยต้องถามเรื่องประเด็นที่หลายคนอยากรู้นะเรื่องของโควต้า นะครับนักเตะต่างชาติปีหน้านะห้าคูณสอง ดีหรือไม่ดียังไงในทัศนะของพี่เหม็นครับ
ครับ ผมว่าตัวผู้เล่นห้าบวกสองนะครับ
อืม
ซึ่งห้าคนนี้ก็คือต่างชาติ
ครับ
ต่างชาตินอกอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือว่ายุโรปอเมริกาใต้นะครับสองนี่คืออาเซียน
ครับ อืม
นะครับ ห้าบวกสองเพราะฉะนั้นถ้าลงเต็ม
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกสโมสรน่ะก็ต้องใช้สิทธิ์ใช้โควต้านี้ใช้สูตรนี้ห้า
ใช่
บวกสองซึ่งก็ต้องพยายามหามา
อืม ครับ
นั่นเท่ากับว่าสิบเอ็ดคนแรก สิบเอ็ดคนแรกก็จะมีต่างชาติเจ็ดแล้ว
ใช่
แล้วถ้าสมมุติเป็นลูกครึ่ง
ครับ
ลูกครึ่งก็คือไทยบวกอะไรหรือพาสปอร์ตไทย
ครับ
ก็ อีกสี่คน ลงหมด
อืม
นั่นก็ผมว่าบางทีมเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้สื่อสารภาษาไทย
อ๋อ
พูดภาษาอังกฤษทั้งทีมเพราะลูกครึ่งเขาก็พูดภาษาอังกฤษอย่างที่ตองโดอะไรก็พูดภาษาอังกฤษ
ครับครับ ครับ อ่า
อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
บางทีมก็ไม่ต้องใช้ภาษาไทยเลย ก็เป็นต่างชาติหมด
อ่า
ภาษาต่างชาตินะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องผู้เล่นก็อาจจะเป็นเนี่ยเจ็ด บวกสี่
อืม
ไทยลีกมีสิบหกทีมนะครับ
ครับ
สมมุติสมมุติ ผมว่าไม่ต้องสมมุติอะผมว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อาจจะต้องใช้บริการต่างชาติ
อืม
ซึ่ง เหลือสี่ สิบหกคูณสี่
ครับ
หกสิบสี่คน
อืม
นั่นก็เท่ากับลีกแต่ละสัปดาห์ไทยลีกแต่ละสัปดาห์ จะมีผู้เล่นนักเตะไทย
อ่า
ลงเล่นแค่หกสิบสี่คน
ครับ
ที่เหลือก็คือ ต่างชาติ
อ่า
ผมก็ว่าน่าจะเปลี่ยนลีกจากไทยลีกก็เป็น ยู เอ็น ลีกไหม
อ๋อ
นานาชาติลีก
ใช่
ส่วนที่มีเหตุผลว่าจะยกมาตรฐาน
อ่า
ฟุตบอลไทย
เขาบอกอย่างนี้แหละอืม
นักเตะไทย นักเตะไทยไม่มีระเบียบวินัย นักเตะไทยไร้อะไร ไม่มีการแข่งขัน
อืม
นะครับ ผมก็เชื่อนะวันนี้นักเตะไทยก็พยายามแข่งขันกับต่างชาติ
ครับ
พยายามที่จะเบียดลงนะครับ
อืม
ซึ่ง ลีกไทยไทยลีกก็คือเล่นที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็ต้องให้โอกาสนักเตะไทยถ้านักเตะไทยได้ลงเล่น ยกมาเอ่อมีต่างชาติมาอุ้มมาชู
ครับ
ก็ยกขึ้นไปเรื่อย ก็เหมือนเจลีกในยุคแรกๆกว่าเจลีกจะตั้งไข่กว่าเจลีกจะมาห้าบวกสองเจลีกก็สามบวกหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
ครับ ต่างชาติสามบวกหนึ่งหรือว่าอาเซียนอะไรไปนั้น แต่ณวันนี้อย่างทีมชาติญี่ปุ่น
อืม
ผู้เล่นของทีมชาติเขาสี่สิบกว่าคนมาจากยุโรปหมด
ใช่ใช่
มีประกาศยี่สิบสามคนมีตัวเจลีกมีอยู่สี่คน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาไปยุโรปหมดแล้วมาตรฐาน
ครับ
ณวันนี้ถ้านักเตะไทยไปอยู่ในเจลีกเคลีกทั้งลีกเนี่ย
อืม
ยี่สิบสามสิบคนเอาเลย
ครับ
ยกมาตรฐานกันเลยแต่วันนี้ดูหมดชนาธิปหมดอุ้มหมดอะไรตอนนี้สุภโชคก็กลับ
อืม ครับ ครับแล้ว
เอกนิษฐ์ก็กลับ
อ่า
นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องมาทบทวนตัวเองว่าต้องทำให้ลีกไทยแข็งแรงเพราะลีกไทยแข็งแรงโอกาสนักเตะไทยต้องได้เล่น
ครับ อืม
นะครับไอ้นี้ ส่วนที่วัตถุประสงค์ว่าจะไปสู้ เอ ซี แอล เอ อะไรอะไรเนี่ยผมว่าอีกเลเวลหนึ่ง
ครับ อ่า
นะครับ ต่อไปถ้าทุกคนใช้โควต้าเต็มห้าบวกสอง
ครับ
สิบ หกสิบสี่คนนักบอลไทยที่เหลือๆก็ต้องไปเล่นในทีสอง
ครับ
ต่อไปทีมชาติก็ต้องมาหยิบจากทีสองไป
อ่า
ผมดูแล้วหลายคนเขาบอกว่าห้าบวกสองจะยกมาตรฐานบอลไทย
ครับ
ในความเห็นส่วนตัวผมที่อยู่กับวงการฟุตบอลมาร่วมสี่สิบปีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่ายกมาตรฐานหรือว่าจะทำให้ทำลาย ทำลายลีกไทยหรือว่าทำลายมาตรฐานบอลไทย
ครับ
นะครับ
อ่ะลองดูนะครับว่าคำพูดพี่เหม็นวันนี้นะการอนาคตบอลไทยต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณพี่เหม็นมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ